อร่อยจนต้องไปซื้อเพิ่มค่ะทุกคนนี่เลย ผักอบกรอบยี่ห้อนี้นะคะ คือเราอ่ะเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะสำหรับผักอบกรอบยี่ห้อนี้ แล้วทุกคนเราไปเจอมาเป็นโปร4 ซอง นี่เพราะฉะนั้นจะไม่ตามได้ยังไงในเมื่อเราชอบกินผักอบกรอบขนาดนี้ ก็เลยไปตามมาเลยจ้า4 ซอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะรสชาติเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยรีวิวเอาไว้หรือเปล่าสำหรับผักอบกรอบยี่ห้อนี้นะคะเขาก็จะเป็นผักอบกรอบ12 ชนิดนะคะ250 กรัมนะทุกคน ไม่รอช้า แกะเลย โอ้กลิ่นที่คุ้นเคยทุกคน นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะ ว้าวโอ้โหซาเด้งออกมาเลย อุ้ยทุกคนผักชิ้นใหญ่ ชอบอะไรแบบนี้มาก เราน่าจะเริ่มเป็นสายกินผักอบกรอบแล้วนะเพราะว่าซื้อผักอบกรอบแบบบ่อยมากแล้วกินหมดเร็วมากทุกคน250 กรัมปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราจะกินแบบ เอ้ยกินได้นานนะแต่ว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่า เราอ่ะกินซองนึงอ่ะแบบหมดเร็วมากเพราะมันอร่อย โอ้ยหอมทุกคนเดี๋ยวจะเทให้ดูเลยนี่นะ ว้าว โอ้ ว้าย โอ้ ทุกคนยังคงอลังการเหมือนเดิมเลยอุ้ยน่ากินมากดูดิ ยังคงอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ที่ชอบที่สุดของเรากระเจี๊ยบยังคงมีอุ้ย ดูขนุนดูขนุนปาดโอ้ ชิ้นใหญ่มาก อุ้ย กีวีที่คิดถึงโอ้มีกีวีด้วย อุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยแต่ละชิ้นน่ากินมาก ดู ได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะ กล้วยกล้วยกล้วย เฮ้ยเคี้ยวเพลินอ่ะ เราน่าจะเข้าสู่เส้นทางสายอบกรอบที่แท้จริงแล้วล่ะทุกคน อร่อยอ่ะ ชอบ คือบางทีเราก็ต้องการของกินเล่นที่มันดีต่อสุขภาพด้วยกรอบอบกรอบก็คือตอบโจทย์ กระเจี๊ยบ สุดที่รักกระเจี๊ยบคือสุดที่รัก ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะกระเจี๊ยบอร่อย ก็ถ้าใครนะคะอยากตามโปร4 ซองเหมือนกับเรานะเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะทุกคนตามไปซื้อกันได้นะ